รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ก็หญิงมาแสดงงานนะคะ วันนี้เป็นวันแรกอะค่ะ ก็คือวันที่ ห้า ตุลาวันนี้นะคะ จนถึงวันที่ ห้า เดือนพฤศจิกาค่ะ อย่างภาพแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือจะเป็นงาน กวนอิมในสไตล์ของหญิงเองนะคะ ก็คือจะมีคือกิมมิกเนี่ยคือจะเป็นในส่วนของลักษณะของกวนอิมในจิตใต้สำนึกของหญิง ซึ่งหญิงก็จะศึกษากวนอิมมาในระยะเวลาพอสมควรนะคะ ด้วยสัจจะแห่งศรัทธา คือความจริงแห่งศรัทธาเนี่ยก็จะออกมาในรูปธรรมที่เป็นตัวตนของหญิงนะคะ ในงานศิลปะก็คือจะมีอัตลักษณ์ในส่วนของกวนอิมก็จะเป็นพระอมิตภะที่อยู่บนเหนือเศียรเกล้า แล้วก็จะมีแจกันกิ่งหลิวนะคะ แล้วก็ในส่วนของท่านพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ์ตูนนะคะ แล้วก็อย่างภาพนี้เนี่ยก็จะอยู่ในจิตใต้สำนึกที่ว่าเราผูกพันกับในเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสายรุ้งซึ่งก็จะเป็นธรรมชาติที่สามารถที่จะแมทช์กับความเป็นกวนอิมได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตึกราบ้านช่อง ซึ่งเราก็ คือพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ปรารถนาที่จะให้ ก็ในเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ การเป็นอยู่ของสัตว์โลกของมนุษย์ที่เป็น ธรรมชาติธรรมดานะคะ ค่ะก็เลย ใช้เป็นสีเขียว ค่ะ งานของหญิงเนี่ยอีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นในเรื่องของงานทิวทัศน์ Seascape Landscape หรือว่าเรียกว่าเป็นงาน Impressionist นะคะ ซึ่ง อย่างภาพนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพคลองที่ลายันแล้วก็จะมีบ้านเก่าๆหลังเล็กๆอยู่สองหลังนะคะ ก็ไปเก็บบรรยากาศไปถ่ายภาพมาแล้วก็มาเขียนที่สตูดิโอ ก็จะใช้เทคนิคเป็นสีน้ำมันนะคะ ปาดเกลี่ยงค่ะ เพราะงานส่วนใหญ่ที่หญิงถนัดก็คือจะเป็นงานปาดเกลี่ยงมากกว่า จะใช้ความฉับพลันของอารมณ์บวกกับธรรมชาติที่เราไปเสพมาค่ะ ส่วนหนึ่งงานอีกส่วนหนึ่งของหญิงเนี่ยก็คือจะเป็นภาพอริยเจ้าที่หญิงมีความศรัทธานะคะ ก็ในแต่ละ องค์ท่านเนี่ยหญิงก็จะต้องศึกษาทำการศึกษา history ของแต่ละท่านแต่ละพระองค์อะค่ะ ก็จะมีหลวงปู่ทวดหลวงพ่อแช่มหลวงปู่แหวนหลวงปู่ดู หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อสด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีอีกสามสามหลวงพ่อเนอะจะมีพระอาจารย์ โตพรหมรังสีนะคะ แล้วก็ หลวงพ่อท่านพุทธทาสนะคะ แล้วก็จะมีหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ด้วย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยโซออกไปแล้วค่ะ ซึ่งทุกๆพระองค์เนี่ยหญิงก็คือจะศึกษา history ของท่าน แล้วก็เหมือนกับว่าเราได้รู้ เพราะว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะ ทีนี้บุคคลเหล่านี้คือเป็นพระอริยเจ้า ซึ่งจะเป็นผู้ซึ่งถ่ายทอด ธรรมะออกมาให้กับประชาชน แล้วก็ท่านก็เป็นนักปฏิบัติด้วย ซึ่งเราเองก็เรียนรู้เพื่อที่จะนำมาปฏิบัติกับตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ ภาพทั้งหมดที่วางอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นงาน Impressionist สไตล์ยอหญิงนะคะ สไตล์ของหญิงเองก็คือจะเน้นในเรื่องของมันเป็นธรรมชาติของหญิงเนาะที่ทำงานแล้วจะใช้เกรียง ซึ่งจะจะเน้นในเรื่องของ stroke ที่ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมี texture นะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่าบางภาพก็อาจจะมีหลายๆ layer หรือบางภาพก็อาจจะมีความ plain ขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็จะใช้สีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสีที่ไม่ค่อยจะหม่นหมอง จะเป็นใช้สีสดค่ะ คือเป็นดอกทานตะวันที่หญิงไปเก็บภาพถ่ายมาจากดอกทานตะวันที่ขึ้นอยู่ดอกเดียวอยู่ข้างทาง ซึ่งเราก็เห็นว่าเฮ้ยดอกนี้สวย แล้วก็มีความเฟรช เราก็เลยมองเห็นคุณค่าของเขา แล้วก็นำมาวาดเป็นภาพหญิงตั้งชื่อว่าเป็น Smiling Sunflower ค่ะ ซึ่งเขาก็ดูแล้วหญิงมีความรู้สึกว่าเขาเป็น teenage อะค่ะ ยังวัยรุ่นอยู่ค่ะ แล้วก็จะใช้สีสันที่ค่อนข้างจะสดใส แล้วก็มีความหวานค่ะ ซึ่งในใจเราตอนที่เราทำงานเราก็รู้สึกชุ่มฉ่ำกับการทำงานชิ้นนี้ไปด้วยอะค่ะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ